วันนี้ม
จะมีคณะกีรรมการพร้อมทั้ง
พี่โตนะครับมาช่วยนะครับแจก
พระเดชคุณหลวงพ่อต้อนรับอยู่ที่นั่น
ข้าวสารด้วยกันนะครับและป้าลุงนะครับผม
นะครับ กองละ 5,000 บาท
กฐินวัดบางเพรียงเรานะครับ
กองละ 3,000 บาทไม่ต้องไปครับ
ม
รับที่นี่ไปีเลยจะมีคณะกรรมการ
โต๊ะแจกทานเยอะแยะเลย
นะคอ ยมอบของให้กับท่านนะครับฉะนั้นเมื่อีท่าน
ก็ม ลุงป้าน้าอามาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน
มาแล้ว จะร่วมเป็นเจ้าภาพ
2568
องค์กฐินในวันนี้แล้วขอเชิญครับนะ
วัดบางเพรียงแล้วนะครับผม
ผมพยายามพูดช้าให้ท่านฟังชัดๆนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันนะครับผมข้างนอกนะนี่คือร้านลุงแขกจะอยู่ตรงหัวมุมพอดีนะร้านข้าวสารนะแจกข้าวสาร
ถ้าท่านมี กอง กฐินมา ท่านเข้าไปข้างในเลยครับนะเข้าไปในเลย เข้าไปในศาลาเลยครับ
ร้านลุงแขกจะอยู่ติดกับร้านเจ๊น้ำข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม
กองกฐินนะ จะมีคณะกรรมการต้อนรับอยู่ในของท่าน
อยู่ใกล้กันนะครับ
เชิญครับนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า
นี่ก็อยู่ติดกับร้านขนมจีนนะครับนี่รุ่นหล่อนะครับรุ่นหล่อ
ยอดกฐิน นะ ยอดกฐินสามัคคีนะครับอยู่ตรงนี้
<laughs> เอาหมดแล้วหลายจะน้ำป่าโอเค
ตามร้านนะครับ
นี่ก็คนเริ่มมากันหนาแน่นแล้วครับผม
ฉะนั้น ได้ตรงไหน นะทำตรงนั้นเหมือนกันครับ
เริ่มมาหนาแน่นกันแล้วครับ วัดบางเพรียงนะครับ
ยอดกฐินเหมือนกันหมดท่านนะ
วัดบางเพียงตำบลบางเพียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม
ยอดกฐินเหมือนกันหมด ฉะนั้นจึงขอกราบเชิญเลยครับ
5 พฤศจิกายน 2568นะครับ
วันนี้ ท่านเดินทางมาถึงวัดบางเพรียงนะครับ
นี่คือร้านแจกทานเรานะครับเริ่มมา
ร่วมบุญ ร่วมกุศลกันแล้วหรือยัง ได้ซื้อหา
ติดร้านลุงแขกจะมีโต๊ะกฐิน
เนื้อรารานบุญแล้วมาได้เลยครับ
มีโต๊ะกฐินแล้วก็มีแจกทานด้วยมีข้าวสารด้วยนะครับ
บางท่านจะจององค์กฐินนะครับเข้าไปที่คณะกรรมการโลกนะฮะ
นี่คือลุงแขกนะครับโทรศัพท์สักแก้วข้าวสารนะครับ
ถ้าท่านจอง กองละ 10,000 บาท เข้าไปหาพระเดชคุณพ่อที่กุฏิได้เลยนะ
ร่วมเลยครับเชิญทำบุญด้วยกันได้นะครับ
กองละ 10,000 บาท จะมีพระเดชพระคุณพ่อพร้อมคณะกรรมการต้อนรับอยู่ในกุฏิท่านนะครับ ถ้ากองละ 5,000 บาทนะกองละ 3,000 บาท
ให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ
คณะกรรมการจะมอบให้ตรงนี้เลยนะไม่ต้องเข้าไปที่กุฏินะครับ
ทีนี้ก็ ร้านแจกทานทุกคนก็เริ่มที่จะให้เข้าแถวกันรับของแจกกันแล้วครับ
จึงขอกราบเรียนให้ทราบทั่วกัน และขอกราบเรียนนะสำหรับโชเฟอร์รถทุกคันครับ เมื่อท่านลงของแล้วไม่ต้องย้อนกลับนะ
นานได้กันแล้วครับ
เดินยาวไปเลย
ที่ร้านลุงแขกอยู่ใกล้ร้านน้ำ
ไปถึงวิหารครบแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย
ร้านน้ำอร่อยมากเลยนะครับผม น้องๆก็สวยงามทุกคนเลย
เลี้ยวซ้ายสามเลี้ยวครับ แล้วหาที่จอดเองครับนะหาที่จอดเอง
เดี๋ยวลงช่อง YouTube ครับผม
ถูกใจตรงไหนแต่ขออภัยเลยครับอย่าจอดหน้าพระอุโบสถนะครับ
ช่องไหนนะช่องไหนนะ ขนมจีน ยามเย็นยามเย็นยามเย็น
ปากทางพระ
นุช
ขนมจีนยามเย็น
อุโบสถอย่างหนึ่งหน้าพระอุโบสถอย่างหนึ่ง
เจนุชนวิโอเคขนมจีนน้ำ
ท่านจะจอดเลยครับ
ร้านยามเย็น
อารมณ์ครับผม
เขาแห่องค์กฐินไป
น้องชายรูปหล่ออยู่ใกล้กันครับติดตามนี้เลยโอเค
เดี๋ยวจะติดนะยังเข้าไม่ได้นะฮะองค์กฐินยังเข้าไม่ได้ ฉะนั้นขอกราบเรียนทราบนะครับว่า
น้ำดื่ม
ไอท็อปเครน
ท็อปเพน
ทุกท่านครับโชเฟอร์ทุกคัน
โอ้โหสุดยอดเลย
นะ
นี่ก็ความสุขครับวันนี้ความสุขมากเลยทำบุญกัน
เมื่อท่านนำรถลงของแล้วหรือส่งผู้โดยสารแล้ว
น้ำแข็งหมด
ท่านยาวไปเลยครับไม่ต้องย้อน วนไปเลยนะ
โอเค เข้าแถวยาวเย็นเลย
ถึงวิหารครบแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
จะเริ่มแห่กฐินกันประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ 9โมงกว่า
แล้วก็หาที่จอดของท่าน นะครับ ฉะนั้นกราบเรียนให้ทุกท่านรับทราบด้วยนะ
ๆวันนี้ก็ให้ทุกคนได้หารับประทานอาหารกันตามปกตินะครับ
โชเฟอร์ทุกคัน นะครับท่าน อ้าวหันมาทางนี้
มีของแจกทานเยอะแยะเลยครับมีขนมนมเนยน้ำอัดลม แป๊บ น้ำอัดลมแล้วก็ กาแฟมีทุกอย่าง มาได้เลยนะครับผมมาได้เลยมาได้เลยครับ
โอ้ ลอยสัก เจ้าภาพนะ
นี่คือเศรษฐีบุญนะครับกำลังต้นกฐินใหญ่ของประธานนะครับ
เก็บยอดองค์กฐินแล้ว
นี่คือประธาน
มาที่นี่ครับมาที่กองบริการนี้นะครับเรามี เก็บยอดกฐินอยู่ตรงนี้ หรือว่าบางท่านจะบริจาคเทลูกรังสระน้ำทางวิหารคดก็เชิญครับเรามีตู้รับบริจาคอยู่ท่าน
นี่ครับ นี่คือพิธีกรในงานนะครับ
หรือว่าบางท่านจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ค่าน้ำค่าไฟ ก็เชิญครับเรามีตู้รับบริจาคอยู่ท่านนะมีตู้รับบริจาคอยู่เชิญขอกราบเรียนเชิญท่านเลยครับนะวันนี้เรามางานบุญเราต้องทำบุญนะ
นี่คือพิธีกรในงานนะครับ ก็มีต้นกฐินกันหลายกองสวยงามนะครับ
นะครับขออนุญาตนำเรียน
นี่ก็มีพิธีกรท่านหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆกันนะครับ
เพิ่มเติมนะครับขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเจ้าภาพกฐินสามัคคี นะครับในปีนี้นะครับในส่วนของเจ้าภาพนะครับ 10,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าภาพ 10,000 บาทนะครับทางวัดนะครับมี ของที่ระลึกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกศรนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำของวัดบางเพลียงของเรานะครับมอบให้นะครับในส่วนของเจ้าภาพกฐิน 5,000 บาทนะครับก็จะมีของที่ระลึกนะครับเป็นหลวงพ่อพุทธเกศรนะครับเป็นพระบูชานะครับพร้อมด้วยหลวงพ่อเกศรนะครับพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปางนาคปรกนะครับที่เป็นที่เคารพบูชานะครับของพี่น้องนะครับชาวตำบลบางเพลียงและวัดบางเพลียงของเรานะครับเจ้าภาพนะครับที่จับจองกฐินนะครับ 3,000 บาทก็เช่นเดียวกันนะครับทางวัดมี รูป หล่อนะครับบูชานะครับหลวงพ่อทวดนะครับเป็นองค์เล็กนะครับพร้อมด้วย หลวงพ่อพุทธเกศรนะครับมอบให้เช่นเดียวกันนะครับก็ดังนั้นแล้วนะครับนอกเหนือจากในส่วนของการเป็นเจ้าภาพนะครับจับจองงานกฐิน ใช้นะครับในการประกอบพิธีศาสนกิจเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางเพลียงนะครับนอกเหนือจากนั้น นะครับก็จะได้นะครับนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์
วันนี้ก็มีผู้มาร่วมบุญกฐินกันเยอะเลยครับผม
นะครับ ท่านเห็นวิหารคดไหมนะครับมาถึงแล้วนะครับถ้าท่านเดินตรงไปนะฮะเชิญไปเยี่ยมชมได้นะครับตอนนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างนะครับ
ทำบุญกฐินกันนะครับ ใครร่วมทำบุญก็จะมีข้าวสารแจกนะครับ
วิหารคดนะครับซึ่งถ้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสถานที่นะครับก็เรียกได้ว่าสวยสดงดงาม
แจกนะครับ
นะครับนี่แหละครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ
ร่วมกันทำบุญนะครับทุกคนนะครับ
นะครับงบประมาณการก่อสร้างก็โอ้มากมายเหลือเกินนะครับจะสำเร็จหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ต่อแถวกันนะครับ
ก็อยู่ที่นี่แหละครับที่ศรัทธาของสาธุชนนี่แหละ
ต่อแถวกันทำบุญนะครับผมทุกคนนะครับทำบุญตามศรัทธานะครับรับข้าวสารเป็นคนละถุงนะครับ
นี่ก็เป็นศรัทธาสาธุชนอย่างแท้จริงนะครับตอนนี้ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของ
ทำบุญตามศรัทธารับข้าวสารคนละถุงครับ
โรงทานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเข้ารับของจากโรงทาน
นะครับก็ยังต้องขอประชาสัมพันธ์แจ้งอย่างต่อเนื่อง
ได้เลยครับผมได้เลยครับ
นะครับในส่วนของโรงทานตอนนี้
ขอให้บุญรักษาเทวดาปกปักรักษาทุกคนนะครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพร้อมแล้ว นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับอีกบางส่วนก็เช่นเดียวกันที่กำลังนะครับเดินทางกันเข้ามานะครับกำลังเดินทางกันเข้ามาดังนั้นแล้วนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการจราจรนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับลูกเด็กเล็กแดง
เชิญเลยครับทำบุญตามศรัทธานะครับรับข้าวสารได้นะครับ
ครับดูด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ดูสัญญาณจากเจ้าหน้าที่นะครับการเดินรถนะครับนะฮะการเดินรถ
เอาไม้น้องกันหน่อยน้องก็ใส่ไม้ด้วย
นะครับขอให้เป็นการเดินรถทางเดียวนะครับวันเวนะฮะ
ครับผม ตามศรัทธาได้นะครับได้เลยครับรับข้าวสารเลยครับ
วันเว นะครับเราจะไม่เดินรถสวนเข้ามานะครับผ่านแล้วผ่านไปเลยฮะผ่านแล้วผ่านไปเลยนะครับเลยจากพระอุโบสถไปจะมีทางซ้ายอยู่นะครับมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่นะครับท่านเลี้ยวซ้ายไปด้วยครับซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปนะครับแล้วค่อยวนไปจอดมีที่จอดแน่นอน
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ นี่ก็ขอบคุณพี่โตมากๆเลยนะครับมาช่วย
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่จอด นะครับแต่ถ้าเกิดท่านอยู่บริเวณวัดตรงนี้ท่านจะไม่มีที่จอด
แจกมาช่วย <laughs> มาช่วยร่วมบุญด้วยกันนะครับ
นะครับแล้วก็บริเวณหน้าอุโบสถนะครับหน้าอุโบสถนะครับขอความกรุณาอันนี้จอดไม่ได้อันนี้จอดไม่ได้
โอเคครับขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ
นะครับรวมถึงบริเวณที่มีการกีดขวางการจราจรอยู่นะครับทางเข้าทางออกอันนี้เช่นเดียวกันนะครับทางเข้าทาง
จะเข้ากล้องยูทูบเบอร์นะครับ <laughs> นี่นะครับคือบรรยากาศของความสุข
ไม่มีดู
วัดบางเพรียงเรานะครับ
ทาง
กฐินวัดบางเพรียงนะครับวันนี้วันที่5 พฤศจิกายน
ท่านได้เคยไปฟังการเทศน์มหาชาติเนี่ยนะครับที่ท่านเขาเทศ
2568 นะครับ ผู้คนก็รอเข้าแถวกันรอรับของแจกกันนะครับ
นะครับก็จะเป็นการเทศของมหาชาดกนะครับของพระเวสสันดรชาดก
มากมายเลยก็จะมีคนจัดแถวต่างหากนะ
ที่ท่านได้ถือว่า นะครับเป็นหนึ่งใน10ชาติ
คนนี้เขาจัดแถว อย่าแตกแถวอย่าแตกแถ
พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นภาพของ
ว โอ้โหคิวยาวเหยียดถึงพูดเลยครับ
นะครับ ขอความกรุณานะครับประชาสัมพันธ์อีกแล้วท่านเจ้าของรถอีซูซุ
โอ้โห
นะครับรถอีซูซุนั่นหรือรถปิกอัพนะครับรถอีซูซุนะครับกไก่ทอทง7448 สระบุรี
รับของแจก ก็จะมี คนจัดคิวอยู่นะครับ
นะ กไก่ทอทง 7448กไก่ทอทง
ร้านแจกกันนะครับแจกมาม่านะ รับเลยครับรับเลย
7448กไก่ทอทง
มีน้องๆเข้ามาจัดคิวต่างหาก
7448สระบุรี
รับได้เลยรับได้เลยครับรับได้เลยครับ
นะครับอีซูซุนะครับ รถสระบุรีนะฮะ7448ไปที่รถของท่านด่วนเลยครับเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าตอนนี้รถของท่านกีดขวางการจราจรขอความกรุณาครับพี่ขอความกรุณาจริงๆนะครับไปที่รถของท่านด่วนครับขยับเขยื้อนรถนิดนึงนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะบอกทางออกบอกทางถูกนะครับชี้ทางออก
แถวเดียวแถวเดีย ว เดี๋ยวพาไปดูร้านอื่นกันบ้างนะครับผม
ชี้ทางออกบอกทางแก้ไข
มีหลายร้านนะครับกำลังแจก
ให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน
ร้านหลายๆร้านเลยนะครับผมโอ้คนเริ่มมากันแล้ว
อย่างแน่นอน ตอนนี้ก็
เริ่มหนาแน่นกันแล้ว
มีขบวนแห่
ร้านนี้ก็
นะครับ
แจกขนมนะ
ขึ้นมาอีกหลายที่เลย
ขนมนะ
นะครับยังไงก็ตามนะครับก็ยังไม่ถึงเรื่อง
แจกของหวานของหวาน
นะครับขอความกรุณานะครับให้ความสะดวกเรียบร้อย
ของหวานแล้วก็มา ร้านนี้ก็แจกน้ำ
นะครับเพื่อที่จะได้รับบุญและกุศลในบุญ
อารมณ์อร่อยอร่อย
กฐินวัดบางเพรียง
นะครับวันนี้วันพุธที่
อยู่ใกล้ร้านลุงแขกเลยนี่ร้านลุงแขกอยู่นี่
5 พฤศจิกายน
<laughs> แจกข้าวสารนะร้านลุงแขกแจกข้าวสารแล้วก็จะมี
2568วันเพ็ญเดือน 11 15 ค่ำเดือน 12
ร่วมทำบุญกันนะครับตามศรัทธานะครับแล้วก็แจกข้าวสาร ขอไม้หน่อยขอไม้ให้น้าเขาใส่หน่อย
นี้นะครับก็มีลอยกระทงอีก นะครับวันนี้เป็นกฐินสุดท้ายของปี
ไม้กฐิน ไม้หมดเหรอ
วันนี้เป็นกฐินสุดท้ายของปีนี้แล้วเสร็จจากปีนี้แล้วท่านต้องรออีก1 ปี
ไม้หมดไม้ <laughs> หมดไม้กฐินหมดเหรอ
365 วันเราถึงจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ไม้หมดใช่ไหม โอ
มันนานเหลือ้เกินเนาะมันนานเหลือเกินนะครับนี่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครมี
สาธุสาธุ โอ้จะ
ญาติเพื่อน
แลกเอาก็ได้แลกเอาแลกเอา
นะครับยังไม่ทราบไม่รู้เนี่ยส่งข่าวแจ้งข่าวกันได้นะตอนนี้ยังทันอยู่นะครับตอนนี้ยังทันอยู่นะครับมาต่อยอดกฐินตรงนี้ได้เลยครับพี่
แลกใส่ โอเค นั่นแหละ ใครไม่มีแบงค์ย่อยก็มาแลกได้นะครับแลกได้นะครับแลกได้แลกแล้วก็ใส่ตามศรัทธาได้นะครับผม
นะครับมาต่อยอดกฐินตรงนี้เลยนะครับลุงป้าน้าอาปู่ย่าตัวตายาย
20 ตัวก็ได้นะครับไม่เป็นไร
พ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับนี่ต้นกฐินตรงนี้นะครับจะได้แตกกิ่งก้านสาขานะครับเป็นกฐินที่สวยสดงดงามในปัตตภ
อ๋อจะติดเองอ๋อแม่ติดเองเอามาคืนก่อนให้แม่ติดีเอง
นะครับแล้วก็มาทำบุญกับโรงทาน
โอเคได้ แม่เขาติดเองนะครับผมโอเค
มารับบุญจากโรงทานแล้ว
มีไม้ไหมขอให้นะแม่หน่อย
อย่าลืมทำบุญกับ โรงทานเขาด้วยนะทำบุญกับโรงทานเขานิดนึงนะครับตามศรัทธาของท่าน
แล้วก็ตามศรัทธานะครับแล้วก็จะมีข้าวสารแจกนะครับ
น้อยแต่ความสะดวกแล้วแต่ความ เขาเรียกว่าอะไรหาที่ไหนนะครับเป็นการทำบุญด้วยจิตใจอันเป็นกุศลอย่างแท้จริงครับ
มามุมนี้ก่อน
ฮัลโหล
นี่ก็
พระเดชคุณพี่ครับ
ทำบุญตามศรัทธานะครับได้ข้าวสารห่อหนึ่ง
ตอนนี้ไปไหนไม่รู้ เอาแค่เสียงหน่อยฮะแค่เสียงนี้
ปักได้เลยปักได้เลยครับ
แค่เสียงนี้ นะ
ได้แล้วให้แม่ใส่ไม้ไปไม้โอเค
1 1 2 1 1 2
ทำบุญตามศรัทธานะครับแล้วก็จะได้ข้าวสารไปคน
1 1 2 3เบานิดนะก่อน1
ละถุง
1 2 3เอาเลยครับพระเดชคุณ
ครับ
เอาเลยครับช่วงนี้นะ
ทำบุญได้เลยครับตามศรัทธานะครับตามศรัทธาครับ
เวลาก็ใกล้มาถึงขณะนะครับที่จะทำการ
ทำบุญตามศรัทธาก็รับข้าวสารไปหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบเลย
แห่องค์กฐิน ช่วงนี้ผมจึงกราบเรียนว่าทุกท่านครับร่วมบุญร่วมกุศลแล้วหรือยัง
ทำบุญตามศรัทธานะครับทำบุญได้เลยนะครับผ
ทำบุญทำกุศลหรือยัง
ม
ซื้อหาเนื้อนาปลาทูหรือยัง
อ๋อทำบุญก็ศรัทธาครับ
ถ้ายัง
ทำบุญได้เลยทำบุญได้เลยครับ
มาที่นี่ที่กองบริการนี้
ตามศรัทธาครับตามศรัทธา
หรือว่าบางท่านนะ
ได้เลยเอาไม้มาให้น้องหน่อยเก็บไม้
จะร่วมบุญที่ร้าน นะฮะ
ได้
ร้านมีหลายร้านนะฮะที่นำยอดกฐินไปตั้งไว้
ได้เลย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  ทำบุญตามศรัทธาได้เลยจ้า <laughs> เป็นคุณยายน่ารักมาก
ฉะนั้นเมื่อท่านใกล้ตรงนั้น ท่านจะทำตรงนั้นได้เลยนะทำบุญตรงนั้นได้เลยหรือว่าบางท่านจะเข้ามาข้างในนี้นะ มาร่วม
ขอบคุณแล้วก็สาธุบุญทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมกันทำบุญกฐินณวัดบางเพียงวันนี้นะครับ
ยอดกฐินตรงนี้ก็เข้ามาเลยครับนะ เข้ามาได้เลยที่
วันที่5 พฤศจิกายน 2568
กองประชาสัมพันธ์นี้นะครับ
นี่คือข้าวสารลุงแขกเตรียมมาหลายกระสอบเลย
เพราะว่าบอกแล้วว่ายอดกฐินนั้น
จะมาแจก
ขึ้นอยู่ที่ศรัทธาท่าน
ก็ร่วมกันทำบุญใส่
เอ้าคุณพ่อคุณแม่
ต้นไม้แล้วก็รับข้าวสารหนึ่งถุงเลย
ทำบุญกันแล้วหรือยังล่ะ
พี่ตัวขอไม้นะก็หน่อยไม้หนึ่ง
เดินไปเดินมา
ด้วยอะไรครับเชิญเลยครับผม
ทำบุญกันแล้วหรือยั ถ้ายังไม่ได้ทำบุญ
ทำบุญได้เลย
ยังไม่ซื้อหาเนื้อนารานบุญแล้วก็
ร่วมได้เลยครับผม
มาที่นี่เลยครับมาที่นี่นะ มาซื้อหาเนื้อนารานบุญกันเลยครับเพราะว่าอีกไม่นานแล้วนะ
ปักได้เลยครับ
อีกไม่นานแล้วครับเพราะว่าต้องทำการแห่องค์กฐินแล้วฉะนั้นช่วงนี้ยังมีเวลาว่างอยู่ขอใช่ครับ
สาธุสาธุ
หรือว่าบางท่าน
ปักกันหน่อย
ต้องการจะจองกองกฐิน ผมขอ
ได้เลย แลกก่อนก็ได้ครับนี่ก็ทำบุญด้วยกันนะครับผมโอ้วันนี้เศรษฐีบุญเราเยอะแยะเลยมีแต่เศรษฐีบุญนั่นเลยเนี่ย <laughs> เอาแลกเลยแลกคุณแม่คุณแม่เตรียมมาเยอะเลยคุณแม่เตรียมมาไว้แลกโดยตรงเลยงานนี้สาธุบุญด้วยกันนะครับผม ผ้าตกผ้า โอเค ได้เลยครับ ทำบุญแล้วรับข้าวสารเดินแล้วครับทำบุญแล้วนะครับ
เอา
เลือกก็ทำบุญครับทำบุญข้าวสารตามศรัทธานะครับตามศรัทธา
ต่อครับ เอาได้เลยได้เลยครับครับ เอาใกล้
20 บาทได้เลยครับ 20 บาทรับข้าวสารไปเลยคร
เวลาขนาดแล้วก็เลย ขอกราบัเรียนให้กับบรรดา
บ นี่คือ
ท่านผู้ใจบุญท่านสาธุชนได้รับทราบกันนะ
เชิญเลยครับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับเชิญเศรษฐีบุญทุกคนเชิญเลย
ช่วงนี้ตัดตัวไว้ก่อนเลยครับ ช่วงนี้ตัดตัวไว้ก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะทำการแห่
โอ้โหต้นกฐินเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม
กองกฐินนะครับ
นี่คือ
ฉะนั้นท่านยังไม่ร่วมบุญ
เศรษฐีทั้งหลายแหละขอให้โชคดี
ยังไม่ร่วมกุศล
โชคดีนะครับทุกคนครับผม
ยังไม่ซื้อหาเนื้อนารานบุญแล้วขอเชิญครับนะ
ปักได้เลยครับปักได้เลยขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
การซื้อหาเนื้อนารานบุญนั้นท่านเอ๋ยนะ
ได้เลยได้เลย โอ้โทษที
20ก็ได้50ก็ได้100ก็ได้200ก็ได้
โอเค
ได้ครับ500ก็ได้ มาติดยอด
ทำบุญตามศรัทธานะครับเราก็รับข้าวสารได้เลยนะครับ
กองกฐิน นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ท่านเดินทางมาจากต่างหมู่บ้านต่างตำบลเพราะเผลอมีต่างอำเภออีกนะเพียงแล้ว
นี่ก็นะเข้ามาขอแลก
ก็เป็นศึกษาเรื่องศิษย์ด้วยกันฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้วถ้ายังไม่ร่วมบุญยังไม่ทำบุญนะ
กัน อ๋อ ได้ ขอให้โชคดีนะครับขอโชคดีครับ
ก็รีบมาครับมาร่วมกัน จะมากหรือน้อยผมบอกเลยว่างานบุญบังคับไม่ได้
ขอไม้น้องหน่อยไม้หน่อยปัก
นะหรือว่าบางท่านจะจององค์กฐินนะครับขอเชิญครับ
หน่อย ได้เลยได้เลยจ้า
เชิญได้เลยนะ
เศรษฐีบุญทุกคน
ถ้าจององค์กฐินใหม่
ทำบุญและรับข้าวสารเลยนะครับ
ขอเชิญท่านนะเข้าไปที่กุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยนะจององค์กฐินใหม่นะเข้าไปที่กุฏิหลวงพ่อนะจะมีหลวงพ่อ
นี่คืออาแต๊ด
ร่วมบุญติดยอดกองกฐิน
มาช่วยเรานะครับผม ป้าติ๋มด้วยนะครับมาช่วยเรานะครับนี่คือผู้ช่วยเรานะครับ
มาที่ผมนี้ได้และตามร้านค้า
มาช่วยกันนะครับหลายๆท่านนี่คือพี่โตมาช่วยกัน
มีอยู่หลายร้านเลยนะ กองกฐินหรือว่ายอดกฐินสามัคคีนั้นมีอยู่หลายร้าน
นี่เยอะวันนี้คับข้างกันน่าดูนะครับ
ท่านจะทำข้างนอกก็ได้นะหรือว่าท่านจะมาทำข้างในก็ได้ข้างในนี่
เชิญเลยครับทำบุญด้วยกันนะครับผม
เราก็มีตู้รับบริจาคอยู่ หรือว่าบางท่าน
ทำบุญตามศรัทธานะครับรับข้าวสารไปเลยครับ
ต้องการที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพค่าน้ำค่าไฟของทางวัดบางเพียงก็ขอเชิญครับเรายินดีต้อนรับและเชิญท่าน
เยอะมากเลยครับวันนี้ นี่คือ
เอาเลยครับเชิญครับได้เลยนะ
เขาเข้าแถวรับของแก่กันนะครับผม
ได้เลย ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณขอกราบอนุโมทนาบุญ
จะมีร้านแต่ละร้านก็มาแจกกัน นี่อย่างร้านนี้แจกขนม
ให้กับบรรดา พี่น้องชาวพุทธทุกท่านที่มางานกฐินในวันนี้เดินทางด้วยสวัสดีปีชัยนะครับ
ร้านนี้แจกขนม นี่คือถ่ายด้านหลัง นี่คือร้านลุงแขกร้านลุงแขกอยู่ตรงนี้นะครับผม
เดินทางด้วยความปลอดภัย และจะคิดสิ่งไรทำอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
จะให้ดูผู้คน เยอะมาก
นะครับไม่ว่าตัวท่านครอบครัวท่านวงศาคณาญาติของท่านนั้นจะคิดอะไรทำอะไรขอเจริญด้วยจะตุให้มีอายุวันนะสุขภละพลสารสวัสดิ์
เยอะจริงๆ นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ
ตลอดกาลนานนะครับ
พิธีกรนะครับนี่คือพิธีกรเราอยู่จุดนี้นะครับ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วครับข้าวสาร
แต่อธิษฐานเรียบร้อยแล้วครับนะ
ตอนนี้ต้นกฐินเริ่ม
แล้วก็ตัดไป
โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นะครับที่ต้นยอดกฐิน เอาละครับขอกราบขอบคุณขอกราบอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะที่นี่เป็นอย่างสูงนะครับนะพรใดประเสริฐพรใดประเสริฐขอให้พรนั้นสำเร็จผลแด่บรรดาพี่น้องชาวพุทธศาสนานั้นมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานนะครับเอาละครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพักเสียงประเดี๋ยวนะจะขอเชิญท่านสารวัตรนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับร่วมบุญกันนะครับผม
กล่าวคำต่อไปตอนนี้เชิญครับ
ต้นกฐินลุงแขกก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อาจารย์ครับก็รวมด้วยช่วยกันอย่างที่บอกนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฐินสุดท้ายนะครับเรียกง่ายๆเลยกฐินสุดท้ายเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายออกพรรษานะครับตั้งแต่ออกพรรษานะครับเราท่านทราบกันดีนะครับว่าเรามีเวลาแค่1เดือนนะครับเรามีเวลาแค่1เดือนนะครับสำหรับเทศกาลงานกฐินนะครับตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงวันนี้นะครับวันสุดท้ายนะครับวันนี้15ค่ำเดือน12วันเพ็ญเดือน12นะครับที่วัดบางเพลียงแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช2568นะครับและพี่น้องจะสังเกตได้เลยนะครับว่าวัดบางเพลียงของเรานะครับก็จะเป็นเนี่ยวันลอยกระทงนี่แหละนะครับเป็นที่จำกันได้เลยนะครับว่าปีไหนปีไหนก็จะเป็นวันกระทงนี่แหละวันสุดท้ายของกฐินสุดท้ายนี่แหละนะครับวัดบางเพลียงของเราก็จะได้มีการจัดนะครับเทศกาลงานกฐินวันนี้ขึ้นนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีศรัทธาสาธุชนนะครับหลั่งไหลกันมาอย่างมากมายอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะครับถ้าคุณไปติดต่อทางกำนันเลยครับแล้วก็ด้านในนี่นะครับ ยอดกฐินนะครับยอดกฐินมาต่อยอดนะครับแต่กิ่งก้านสาขานะครับให้ต้นกฐินต้นนี้นะครับเป็นกฐินที่เขาเรียกได้ว่าสวยสดงดงามกันทันทีเลยนะครับหรือท่านจะมีการติดกองกฐินต้นกฐินนะครับอยู่ที่แต่ละพุ่มละพุ่มในวัดอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ตัวนี้นะครับเราก็จะเข้าไปวัดนะครับแล้ววัดก็จะได้นำไปใช้นะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับตรงนี้นะครับทาง